ครับ
พี่สายตรงเลย
<laughs> เห็นไหมครับเห็นไหมเห็นไหมครับนี่
ไปได้เลย
นี่ไม่ได้ไม่ได้เตรียมนะครับ ไม่ได้เตรียมนะครับ
Over the edge.
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมมิ้นหนองมนคนนางรองครับ วันนี้ นะครับ อยู่ข้างๆผมนี่บาสหนองบุญมากนะครับ สายตรงหลวงปู่สุขนะครับโอ้โห เซียนพระมือทองเลยนะครับ หลวงปู่สุขโดยตรงเลยครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะทดสอบบาสนะครับ โดยเอาสายของผมนี่แหละครับ ก็คือสายหลวงปู่เมานะครับ วัดสี่เหลี่ยมนะครับจังหวัดบุรีรัมย์กับสุดยอดเครื่องรางนะครับ ให้กับบาสดูนะครับว่า องค์นี้เลยครับนี่ เดี๋ยวจะทดสอบน้องให้เห็นเลย อันนี้ไม่ได้นัดอันนี้ไม่ได้นัดนะครับ อันนี้ไม่ได้นัด
ครับพี่
นี่ครับ นี่กับองค์นี้เลยครับ เดี๋ยวจะให้บาสดูเลยครับ ดูสุดเลยครับว่าองค์นี้บาสจะแสดงความคิดเห็นยังไง นี่ยังไม่ได้บอกน้องเลยว่าให้ให้ดูพระเครื่องรุ่นอะไรนะครับ นี่สดๆเลยอ่ะดูนะครับว่าบาสก็จะแสดงความคิดเห็นยังไงนะครับกับพระของผมที่ให้น้องดู นี่ครับฝากตรงนี้นะครับนี่บาสหนองบุญมากนะครับ กับกระบี่มือทองหนึ่งหนึ่งท่านเลยนะครับ เกี่ยวกับสายหลวงปู่สุข
อืม
อ่ะ
ครับพี่อันนี้อนุมานหลวงปู่ตัวหนังสือจมหลังยันดูนครับ
อ่า
องค์นี้แท้ดูง่ายครับดูจากรอยตะไบแล้วก็การหล่อมาเป็นพระที่ดูง่ายนะครับ
ครับ
พี่สายตรงเลย
<laughs> เห็นไหมครับเห็นไหมเห็นไหมครับนี่
ไปได้เลย
นี่ไม่ได้ไม่ได้เตรียมนะครับว่าให้เขาให้น้องดูเนี่ย
ครับ
ผมยื่นพระให้เขาดูเนี่ยว่าพระของของผมเนี่ยมันรุ่นอะไรนะครับ รุ่นอะไรครับบาสบอกหน่อย
อ่าอนุมานตัวหนังสือจมหลังยันนูนครับ ตรงนี้เลยนะครับ
สร้างปีไหนครับ
ปีหนึ่งเจ็ดครับ
ครับ นิยมใช่ไหมครับ แบบนี้
นิยมครับพี่พระนิยมดังดีนะครับพี่
นิยมครับ อ่ากินคู่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่แหละครับพระ
แท้ดูง่ายครับองค์นี้
ใช่พระแท้นะครับ บอกไปเลยครับ ดูง่ายนะครับ เล่นพระแท้นะครับ ดูง่ายนะครับ เข้าใจง่ายนะครับ มองแป๊บเดียวก็รู้ว่าแท้นะครับ ครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวฝากด้วยนะครับ บาสหนองบุญมากนะครับ น้องชายหนึ่งคนครับ สายตรงหลวงปู่สุขนะครับกระบี่มือทองนี่ขายแต่เหรียญรุ่นแรกนะครับ ทั้งปีเลย
นี่ครับอันนี้
เหรียญรุ่นแรกนะครับ
ครับผม
อ่าอีกอีกหนึ่งอีกหนึ่งเรื่องนะครับ ฝากด้วยนะครับศูนย์ร้านมิ้นพระเครื่องนะครับ ยินดีนะครับ รับออกบัตรรับรองพระแท้นะครับนะครับ ของสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับนี่ครับแล้วก็นี่ครับบาสนะครับ
ครับผม
วันนี้มารับบัตรให้กับ
ครับ รับด้วยตัวเองนะครับ
ครับ รับด้วยตัวเองครับเป็นศูนย์ประสานงานนะครับให้กับ
ครับผม ครับผม
ให้กับน้องนะครับ วันนี้นะครับท่านใดชอบนะครับ ฝากกดติดตามช่องมิ้นหนองมนคนนางรองนะครับ แล้วก็ช่องทางของน้องนะครับเฟซบาสหนองบุญมากนะครับ จำหน่ายพระเครื่องยอดนิยมนะครับ สายจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วันนี้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมครับ ผมมิ้นหนองมนคนนางรองครับ สวัสดีครับ